สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดรตุลยา Community ค่ะ ดิฉันอยู่หน้าผนังโมเสกนะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือของการทำงานระหว่างคุณยูนปัณพัฒน์กับบริษัทคอตโต้นะคะ สร้างภาพโมเสกเล็กๆเนี่ยค่ะ ผลิตเป็นผนัง มีความยาวมากๆเลยชื่อ Moonlight Dive นะคะ คือการดำดิ่งเข้าไปในภาวะจิตใจของเราว่ามันอาจจะมีด้านมืดนะคะวันนี้ดรตุลยา Community จะมาเล่าถึงเรื่องราวของการทำเลสิกค่ะ ว่าการทำเลสิกนั้นเวลาเราคิดเมื่อนำมาดูอายุอะค่ะ มันมีความคิดที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุอย่างไรนะคะ เราขอแบ่งคนที่ทำเลสิกออกเป็นสามกลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มอายุน้อยนะคะ คือระหว่าง สิบแปด จนถึง สี่สิบ นะคะ กลุ่มที่สองก็คือ สี่สิบ ถึงประมาณ ห้าสิบ ปี แล้วก็กลุ่มที่สาม อายุที่มากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ กลุ่มแรกที่อายุน้อย สิ่งที่จะต้องระวังคือความที่ตาเนี่ยอาจจะยังไม่นิ่งนะคะ ค่าสายตาอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ และก็การใช้สายตาในคนอายุน้อยบางทีก็จะมีความหนักหน่วงอยู่นะคะ จึงต้องระมัดระวังว่าจะยังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลุ่มอายุที่สองคือกลุ่มวัยทำงานค่ะ กลุ่มวัยทำงานสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนื่องจะเป็นเรื่องของการใช้คอมเยอะนะคะ อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหลังทำได้ แล้วก็สุขอนามัยในการใช้ตาที่ดีในกลุ่มคนที่ทำงานแล้วก็ใช้สายตาเยอะ มีความจำเป็นต้องยึดหลักของการใช้ตาอย่างถูกต้อง เช่นใช้แล้วก็มีการพักอยู่เสมอนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่อายุเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมองว่า ไม่มีโรคอะไรหนักหน่วงที่เป็นข้อห้ามในการทำเลสิก หรือหากมีก็รักษาก่อน เช่น คนคนนั้นเป็นต้อกระจกหรือยัง ถ้าเป็นต้อกระจกเป็นมากหรือน้อยแค่ไหน ควรจะทำต้อกระจกไปเลยไหม แทนที่จะเลือกทำเลสิกเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงอายุนั้นนะคะ มันมีการที่จะต้องระมัดระวังแตกต่างกันอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยกลุ่มวัยกลางคนที่กำลังจะเข้าไปสู่ช่วงอายุที่เริ่มมีสายตายาวนะคะ คือ สี่สิบ ปีขึ้นไปถ้าเป็นคนเอเชีย ต้องไม่ลืมว่าเวลาเรารักษาสายตานั้น เราอาจจะอยากได้ทั้งไกลชัดแล้วก็ใกล้ชัด เราจะทำอย่างไรให้ตอบโจทย์ผู้ที่จะใช้ตามากที่สุดหลังรักษาสายตา ข้อเล็กๆน้อยๆของอายุจึงมีความสำคัญต่อการพิจารณาในการทำเลสิกประการนี้นั่นเองค่ะ วันนี้ ดรตุลยา Community ได้รับเกียรติจาก River City ให้เข้ามาพาชมภาพของคุณยูนปัณพัฒน์นะคะ ห้องนี้เป็นองค์สองอยู่หน้าภาพ Moonlight Dive นะคะซึ่งคุณยูนปนพัฒน์นั้นทำงานร่วมกับคอตโต้ไทยนะคะเป็นการทำโมเสกด้วยไทยเล็กๆนะคะเป็นภาพของฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายร้ายต่อสู้กันนะคะเป็นความต่อสู้ในใจนะคะว่าเราจะธรรมะชนะอธรรมหรือเปล่าหรืออธรรมอาจจะมาในรูปที่ Come in peace ก็ได้นะคะอันนี้ก็น่าสนใจมาก ดอกเตอร์ตุลยา Community สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตานะคะวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ